สวัสดีครับ วันนี้ HappySompong จะพามาดูโกดังว่างที่ HR02 โกดังนี้ตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการครับ โครงการนี้มีโกดังว่างอยู่หนึ่งหลังครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่คือถนนในโครงการของเรานะครับ โกดังว่างนี้จะเป็นโกดังยูนะครับ โครงการนี้เหลืออยู่ยูนิตเดียวแล้วนะครับ โกดังนี้มีขนาดอยู่ที่ 15x20 สูง 6 นะครับ ประตูทางเข้ากว้าง 4 เมตร สูง 4 เมตร สามารถถอยรถเข้าไปได้ครับ พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตรครับ มีออฟฟิศให้ 1 ออฟฟิศ นี่ครับออฟฟิศของเรา พื้นที่ใช้สอยในออฟฟิศ 26 ตารางเมตรครับผม เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในออฟฟิศก่อนนะ ประตูออฟฟิศของเราเป็นประตูบานสไลด์นะครับ มีหน้าต่างให้ 2 บาน ส่วนพื้นปูกระเบื้องยางให้นะครับ มีจุดเสียบปลั๊กไฟ ให้ 4-5 จุดเยอะมากครับ หลังคาเป็นฉนวน PU นะครับ กันความร้อนได้ดี เกล็ดระบายอากาศรอบด้านครับ 4 ด้าน หลอดไฟส่องสว่าง 6 หลอดนะครับ มีห้องน้ำให้ 2 ห้อง แล้วก็ประตูฉุกเฉินอีก 1 บานครับผม ท่านใดสนใจโกดังติดต่อสมพงษ์ได้เลยนะครับ 0924847128